จะถ่ายรูปแป๊บ จะลง สวัสดีค่ะป้อมนะคะ วันนี้จะทำพิซซ่ากินเองนะคะ พิซซ่าแบบง่ายๆ มีปลาแซลมอนอบด้วยนะคะปลาแซลมอน เนื้อย่างจิ้มแจ่วน้ำพริกกะปิ ป้าจะทำ พิซซ่าถาดเล็ก สูตรป้าอ้อมเองง่ายๆนะคะขั้นแรกก็ คือแป้งพิซสำหรับทำพิซซ่านะคะป้าใช้ แป้งแบบชนิดบางหน่อย ใช้แป้งของอันนี้ ใช้แป้งอันนี้แป้งเขาทำสำเร็จมาแล้วมา ทำพิซซ่ากินเองง่ายๆ มะเขือเทศ ทาไปให้ทั่วพิซซ่าก็อันดับแรกก็คือมะเขือเทศนะคะทาไปให้ทั่ว แล้วแต่คนชอบ น้อยชอบมากมะเขือเทศป้าไม่ใส่เยอะนะใส่บางๆให้มัน อันนี้คือใส่ หน้ามันนะคะป้าใส่เบคอนนะคะ ใช้มือตัดได้นะคะ เบคอนโรยๆไป หน้ามันก็แล้วแต่เราชอบนะคะ อันนี้เบคอน ใส่เบคอนแล้ว อันนี้คือใส่ไอ้หอม หอมเจียวนะคะหอมใหญ่ ใส่หอมใหญ่ไปด้วย มันจะได้หอมหอม แล้วแต่เราชอบมากชอบน้อยค่ะ ใส่ อันนี้เป็นซอสซีสของอังกฤษนะคะซอสซีส คล้ายๆไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกอีสานบ้านเรา แต่มันเป็นของอังกฤษมันก็จะมีรสชาติ มันจะจืดๆเบคอนมันเค็มเราก็เอาจืดๆไปใส่เดี๋ยวเราต้องโรยชีสไปด้วยไงหน้าหน้าตึงหน้าตึงนะคะ มีเห็ดใส่เห็ดไปหน่อยใส่ผักไปหน่อยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ ไอ้พวกนี้ก็แล้วแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย หน้ามันก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะ อบมะเขือใส่มะเขือเทศด้วยมันจะได้ออกเปรี้ยวๆ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย แล้วก็ใส่ชีสไปนะคะเอา นี่นะคะพิซซ่าป้าอ้อมนะคะเมื่อกี้ทำถ่าย ถ่ายไปเอากล้องตั้งเราไม่เห็น ตอนใส่ของ อันนี้ก็ชีสโรยไปเลยนะคะ ชีสเนี่ยแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็จะอบไปยี่สิบห้านาทีนะคะ เนื้อย่างจิ้มแจ่ว น้ำพริกกะปิ อบปลาแซลมอนกับพิซซ่านะคะวันนี้อาหารป้าอ้อม เดี๋ยวจะอบไปยี่สิบห้านาที เดี๋ยวอบมาแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรออบก่อนนะคะ เดี๋ยวจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูดอกไม้ตัดปะติ้วนะคะ สีเหลือง ดอกไม้ธรรมชาติ
ไม่อยากจะกินเลยนะ
แขกคนสวยมานะคะ เดี๋ยวมาชิมพิซซ่า ตอนนี้พิซซ่าก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองชิมกัน